ภาพรวมการปฏิบัติของเถรวาทและมหายาน ตอนที่ 7 พุทธภาวะ และโพธิจิต กรรมฐานแห่งการสร้างสมบารมี เจริญพร ญาติโยมผู้มีปัญญาใคร่ในธรรมทั้งหลาย หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจในเครื่องมือการปฏิบัติของฝ่ายเถรวาทที่มุ่งเน้นการชำแหละรูปนามในปัจจุบันขณะแล้ว ในวาระนี้เราจะมาพิจารณาถึงเครื่องมือหรืออารมณ์กรรมฐานของฝ่ายมหายาน ซึ่งมีวิธีการและเป้าหมายที่แตกต่างออกไปอย่างน่าทึ่ง เพื่อให้สอดคล้องกับอุดมคติอันยิ่งใหญ่ คือการบรรลุพุทธภาวะ แทนที่จะมุ่งชำแหละตัวตนที่มีอยู่ในปัจจุบัน การปฏิบัติของมหายาน กลับมุ่งเน้นไปที่การสร้างสมและบ่มเพาะคุณสมบัติแห่งความเป็นพุทธะให้เกิดขึ้นในใจ อารมณ์กรรมฐานหลักจึงไม่ใช่การเฝ้าดูสภาวะที่เกิดขึ้นและดับไป แต่คือการน้อมจิตไปสู่พุทธภาวะและโพธิจิต หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากธรรมบรรยายในตอนนี้ คือ 1. โพธิจิตคือจุดเริ่มต้นและหัวใจของการปฏิบัติ กรรมฐานที่สำคัญที่สุดประการแรกของสายมหายาน ก็คือการเจริญโพธิจิต โพธิจิตคือความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เพื่อประโยชน์สุขของสรรพสัตว์ทั้งปวง การเจริญโพธิจิตไม่ใช่เป็นเพียงการตั้งความปรารถนาลอยๆ แต่เป็นกรรมฐานที่ต้องน้อมนำมาใส่ใจอยู่เสมอ ผู้ปฏิบัติจะพิจารณาถึงความทุกข์อันไร้ขอบเขตของสรรพสัตว์ในสังสารวัฏ แล้วปลุกเร้ามหากรุณาให้เกิดขึ้นในใจ จากนั้นจึงตั้งปณิธานอันแน่วแน่ว่า เราจะบำเพ็ญบารมีทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งสัพพัญญุตญาณ แล้วเราจะกลับมาฉุดช่วยสรรพสัตว์เหล่านี้ให้พ้นจากทุกข์ให้ได้ โพธิจิตนี้เองคือน้ำมันเชื้อเพลิง คือพลังขับเคลื่อนที่ทำให้พระโพธิสัตว์สามารถบำเพ็ญบารมีอันทำได้โดยยากตลอดระยะเวลาอันยาวนานนับอสงไขยได้โดยไม่ย่อท้อ 2. อุปมาแห่งสถาปนิกผู้ออกแบบมหาวิหาร เพื่อให้เห็นภาพของการปฏิบัติในสายนี้ได้อย่างชัดเจน ให้เราอุปมาว่าผู้ปฏิบัติเปรียบเสมือนสถาปนิกผู้มีปณิธานอันยิ่งใหญ่ ที่กำลังจะสร้างมหาวิหารแห่งพุทธภาวะ ภารกิจของเขามิใช่การรื้อถอนกระท่อมเก่าที่ตนเองอาศัยอยู่ แต่คือการศึกษาพิมพ์เขียวของมหาวิหารที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งก็คือคุณลักษณะต่างๆ ของพระพุทธเจ้านั่นเอง เขาจะใช้จิตอันเป็นสมาธิ น้อมนึกถึงพระรูปกายของพระพุทธเจ้าที่ประกอบด้วยมหาปุริสลักษณะ 32 ประการ เขาจะใคร่ครวญถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า คือพระปัญญาคุณ พระบริสุทธคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ เขาจะจินตนาการถึงดินแดนพุทธเกษตรอันบริสุทธิ์งดงาม การปฏิบัติกรรมฐานในลักษณะนี้ไม่ใช่การหลีกหนีความจริง แต่คือการตั้งเป้าหมายและสร้างแรงบันดาลใจ คือการนำเอาภาพของความสมบูรณ์แบบมาประทับไว้ในจิตใจ เพื่อให้จิตคุ้นเคยและค่อยๆดูดซับเอาคุณสมบัติเหล่านั้นเข้ามาสู่ตนเอง เป็นการเปลี่ยนจิตใจของตนเองให้กลายเป็นพิมพ์เขียวของพุทธภาวะ 3. ทุกสิ่งคือการสำแดงแห่งพุทธภาวะ กรรมฐานในระดับที่สูงขึ้นไปของมหายาน คือการฝึกฝนปัญญา ให้มองเห็นว่าสรรพสิ่งทั้งปวงในจักรวาลนี้ ล้วนเป็นการสำแดงหรือการปรากฏของธรรมชาติแห่งพุทธะหรือธรรมกาย ผู้ปฏิบัติจะฝึกมองว่าเสียงด่าทอที่ได้ยินก็คือการแสดงธรรมเรื่องความไม่เที่ยง ความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นในร่างกาย ก็คือการแสดงธรรมเรื่องทุกขสัจจะ ความงามของดอกไม้ที่เบ่งบาน ก็คือการแสดงธรรมเรื่องปฏิจจสมุปบาท เมื่อปัญญาสามารถมองเห็นเช่นนี้ได้แล้ว โลกทั้งโลกก็จะกลายเป็นพระธรรมเทศนา ทุกสิ่งทุกอย่างจะกลายเป็นอารมณ์กรรมฐาน การแบ่งแยกระหว่างการนั่งสมาธิกับการใช้ชีวิตก็จะหมดไป การปฏิบัติกรรมฐานในสายมหายานจึงไม่ใช่การหลีกหนีจากโลก แต่คือการโอบรับโลกทั้งใบเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติ โดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงมุมมองของตนเอง จนสามารถเห็นพุทธภาวะที่ซ่อนอยู่ในทุกอนูของสรรพสิ่ง และเมื่อนั้นเองเขาก็จะสามารถช่วยเหลือสรรพสัตว์ได้อย่างไร้ขีดจำกัด เพราะเขาได้เห็นแล้วว่าสรรพสัตว์ทั้งปวงนั้นโดยเนื้อแท้แล้วก็คือพุทธะนั่นเอง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร